นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนครับ วันนี้เจอกันวันศุกร์ 24 มกราคม 2568 นะครับ อยู่กับเราสองคน ผมสุทธิวัฒน์ หงส์ภูริพัฒน์และคุณนงวดีธนิมานจากสำนักข่าวไทยครับ
ค่ะก็มาติดตามบรรยากาศการลงทุนทั่วโลกนะคะหลังจากที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวานนี้เนี่ยก็ได้ไปพูดในงาน
ครับ
World Economic Forum นะคะแต่ก็ไม่ได้ไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะเป็นการวิดีโอคอลไปก็ปรากฏว่ามีประเด็นสำคัญก็คือเรียกร้องให้ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาปรับลดอัตราดอกเบี้ยรวมไปถึงบอกว่าจะไปคุยกับ
ครับ อืม ฮะ ครับ
OPEC ให้ปรับลดราคาน้ำมันด้วยซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐพุ่งแรงแต่ว่าตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปิดไปก่อนนะคะเราเนี่ยหลังจากบวกมา2วันติดต่อกันเมื่อวาน
อืม ใช่ครับ ครับ
ปรับลงไปถึง17จุดเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ ลงปัจจัยหลักๆ ก็คือเรื่องของกลุ่มพลังงานนะครับ แต่ sentiment ที่กดดันฝั่งของเฟดให้ลดดอกเบี้ย บ้านเราจะได้อานิสงส์วันนี้หรือเปล่านะครับ วันนี้ชวนคุณผู้ชม Facebook Live เข้ามาคุยกันกับนาทีลงทุนนะครับ เราแชร์ผ่านเซ็ตโซเชียลมีเดียถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆ ติดตามได้ผ่านทาง settrade.com รวมทั้ง Settrade Club นะครับ ก่อนไปติดตามเรื่องเศรษฐกิจดูเรื่องใกล้ตัวลมหายใจของเรารอบๆตัวกันหน่อยครับ
ค่ะ
วันนี้ค่าฝุ่นโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ โอ้โห แดงเกือบยกแผง มีแค่ไม่กี่เขตเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ที่สีส้มนะครับนี่ฮะตามภาพเลยนะครับ ภาพจากทางกทมเนี่ยนะครับ แสดงให้เห็นถึงแต่ละพื้นที่ ยังคงวิกฤตในระดับสูงนะครับ ค่าฝุ่น PM 2.5 ก็แนะนำให้คุณผู้ชมนะครับ ต้องสวมใส่แมสป้องกันฝุ่น PM 2.5 ถ้าเราจำเป็นที่จะอยู่กลางแจ้ง หรือว่าต้องทำงานกลางแจ้งอันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของกทมเองก็ประกาศ work from home นะครับ แล้วก็ประกาศ low emission zone ตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันนี้นะครับ ห้ามรถบรรทุก 6 ล้อขึ้นไป เข้าเขตพื้นที่วงแหวนรัชดาภิเษกยกเว้นรถที่ผ่านการตรวจสอบ แล้วก็ลงทะเบียนตามข้อกำหนดแล้วเท่านั้นนะครับ
ค่ะโดยมีหน่วยงานรัฐก็ร่วมตรวจรถควันดำนะคะก็พบว่ามีหลายคันก็ยังอยู่ในเกณฑ์นะคะแต่ว่าถ้าหากเกินเนี่ยก็จะถูกติดสติกเกอร์คำว่าห้ามใช้ชั่วคราวค่ะโดยเจ้าของก็ต้องปรับปรุงแล้วก็มาขอยกเลิกคำสั่งภายในระยะเวลา30วันกทมที่เกิดภาวะฝุ่นสูงเนี่ยก็มีสาเหตุหลักมาจากภาวะลมอ่อน ปรากฏการณ์ฝาชีครอบต่ำนะคะ แหล่งกำเนิดนักวิชาการส่วนใหญ่ก็ฟันธงว่ามาจากการเผาในภาคเกษตรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อย ตอซังนาข้าว ไร่ข้าวโพด นอกจากนี้ก็ยังเกิดจากการคมนาคมขนส่ง ภาคการก่อสร้างและภาคอุตสาหกรรมด้วยค่ะ โดยมีข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะเคยประเมินไว้ว่าผลกระทบของฝุ่น PM 2.5 ทำให้เกิดค่าเสียโอกาสด้านสุขภาพ ด้านการท่องเที่ยว และค่าเสียโอกาสของภาคธุรกิจอื่น ๆ กลายเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจที่ประเมินค่าได้ยากค่ะ ก็ประเมินเฉพาะในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลกรณีเผชิญค่าฝุ่นระยะ 1 เดือนเนี่ยอาจส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจ คิดเป็นเม็ดเงินรวมราว 3,200 ถึง 6,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ และเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็สั่งการทุกภาคส่วนให้ช่วยกันแก้ปัญหาฝุ่น ภาคเอกชนเองก็ให้ความร่วมมือและเรียกร้องให้แก้ปัญหาให้ตรงจุดด้วยค่ะ และสำหรับช่วงนี้ไปติดตาม Market Update กันค่ะ
คุณผู้ชมครับภาพรวมของฝั่งสหรัฐตอบรับในเชิงบวกนะครับโดยเฉพาะฝั่งดาวโจนส์บวกได้เกือบ 1% เลยนะครับบวกขึ้นมา 0.92% นะครับดูตัวเลขกันดาวโจนส์บวกขึ้นมา 408.34 จุดนะครับขณะที่ S&P 500 นะครับบวกมา 32.34 จุดฝั่งของ NASDAQ บวกมา 44.34 จุดด้วยกันนะครับปรับขึ้นอย่างแข็งแกร่งโดยเฉพาะ S&P 500 ถึงบวกเล็กๆแต่ก็ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งนะครับหลังจากผู้นำของสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรียกร้องให้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ลดราคาน้ำมันในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ ในการประชุม World Economic Forum นะครับแล้วก็ยังระบุด้วยครับว่าบริษัทที่ผลิตในสหรัฐจะได้รับอัตราภาษีที่ต่ำแต่บริษัทที่ผลิตในต่างประเทศจะถูกเรียกเก็บภาษีนำเข้าในอัตราที่สูงนะครับการเชื่อมโยงสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนกับราคาน้ำมันโดยมองว่าการเพิ่มปริมาณการผลิตแล้วก็ลดราคาน้ำมันดิบ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะมีผลต่อการยุติสงครามในยูเครนครับแล้วก็เรียกร้องให้บรรดาธนาคารกลางนะฮะโดยเฉพาะทางเฟดเองเนี่ยนะครับลดอัตราดอกเบี้ย แล้วก็การพัฒนาเรื่องของ AI การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับแล้วก็เสริมด้วยว่าพลังงานที่ขับเคลื่อน AI นั้นสามารถที่จะใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงสำรองได้ครับ ส่วนฝั่งของยุโรปกันบ้างครับภาพรวมของฝั่งยุโรปก็ปรับตัวขยับขึ้นนะครับในหลายๆตลาดเคลื่อนไหวก็อยู่ในกรอบนะครับอย่างฟุตซี่100ตลาดหุ้นลอนดอนบวกมา 20.07 จุดนะครับขณะที่ DAX ของเยอรมนีบวกมา 157.26 จุด CAC 40 ฝรั่งเศสบวกมา 55.21 จุดด้วยกันภาพรวมแรงหนุนจากการกล่าวสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนะครับที่เรียกร้องให้มีการปรับลดดอกเบี้ยโดยทันทีครับแล้วก็เรียกร้องให้ประเทศอื่นๆดำเนินมาตรการเช่นเดียวกันแต่ว่าการปรับตัวลงของกลุ่มเทคโนโลยีก็สกัดกั้นการปรับขึ้นของตลาดนะครับ ดูเรื่องราคาน้ำมันกันบ้างครับ ราคาน้ำมันเนี่ยขยับปรับตัวลงนะครับ หลังจากทางประธานาธิบดีทรัมป์เองเรียกร้องให้ซาอุแล้วก็โอเปกปรับลดราคาน้ำมันเพื่อกดดันรัสเซียให้ยุติสงครามในยูเครนนะครับฟากของ WTI นะครับลงไป 82 เซนต์ส่วนเบรนท์ลงไป 71 เซนต์ฝั่งดูไบลงไปเพียง 4 เซนต์เท่านั้นเองนะครับนี่คือภาพรวมของราคาน้ำมัน ไปดูราคายางพารากันบ้างครับ ภาพรวมราคายางพาราเมื่อวานนี้ 23 มกราคม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 นะครับ อยู่ที่ 82 บาท 32 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ย่อลงไป 70 สตางค์ต่อกิโลกรัม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ลงไป 0.84% เท่านั้นเองนะครับ ส่วนราคาทองคำในตลาดต่างประเทศกันบ้างครับ เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับ ฝั่งของโคเม็กซ์เองนะครับ ปรับย่อลงไป 5 เหรียญกับอีก 90 เซนต์ต่อออนซ์นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ลงไปเพียง 0.21% ด้วยกันนะครับ อยู่ที่ 2,765 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ ลดลงจากการที่นักลงทุนประเมินความเห็นของทรัมป์ที่ต้องการให้อัตราดอกเบี้ยนั้น ปรับตัวลดลงนั่นเองนะครับ ก็มีผลต่อสินทรัพย์เสี่ยง อย่างฝั่งของทองคำทำให้ปรับตัวย่อลงมานะครับ ทีนี้ดูทองในประเทศกันบ้างครับ เชื่อมโยงกับเรื่องของค่าเงินด้วยครับ เช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศออกมาในส่วนของทองบ้านเรานะครับ บวกขึ้นมาถึง 150 บาทต่อบาททองคำครับ ทองคำแท่งขาวที่บาทละ 44,300 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 44,800 บาทต่อบาททองคำครับ ค่าเงินบาทเช้านี้ทรงตัวนะครับ เปิดมาเช้านี้ อยู่ 33 บาท 99 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ใกล้ๆไปแตะ 34 บาทเนี่ยนะครับ ทางกรุงไทย Global Market ให้กรอบการเคลื่อนไหว 33 บาท 80 ไปจนถึง 34 บาท 15 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ทางธนาคารกสิกรไทยมองครับว่าเงินบาทปีนี้น่าจะไม่เกินกรอบบนที่ 34 บาท 50 นะครับ จากนั้นก็น่าจะทยอยแข็งค่าขึ้น มีเพียงเมษายนที่น่าจะอ่อนชั่วคราวเพราะต่างชาติโอนปันผลกลับบ้านนั่นเอง สาเหตุหลักๆนะครับก็คือฝั่งของสหรัฐลดดอกเบี้ยมากกว่าแบงก์ชาติบ้านเรา ประกอบกับมีการเก็งกำไรในเรื่องของทองคำแล้วก็การลงทุนพันธบัตรที่มีผลกับค่าเงินบ้านเราด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูเอเชียเช้าวันนี้กันบ้างดีกว่าครับ ฝั่งของนิกเกอิครับคุณผู้ชมภาคเช้านิกเกอิเนี่ยมีการประกาศตัวเลข CPI ออกมาด้วยนะครับ ฝั่งของญี่ปุ่นเองประกาศตัวเลข CPI เดือนธันวาคมบวกขึ้นมา 3% ก็เป็นแรงหนุน sentiment ว่า BOJ มีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยทำให้ภาพของนิกเกอิเช้าวันนี้เป็นการปรับบวกขึ้นมา 0.59% ขึ้นมา 233.98 จุด อันนี้ไม่จบครึ่งเช้าดีนะครับ ก็ถือว่าบวกขยับขึ้นมาอย่างสดใส ทีนี้ดูภาพรวมตลาดอื่นในเอเชียเช้าวันนี้กันบ้างครับ นอกจากนิกเกอิที่ปรับตัวขึ้นแล้วนะครับ หลาย ๆ ตลาดครับคุณผู้ชมเช็คสัญญาณวันนี้ก็บวกได้นะครับ มี Straits Times ที่ปรับลงคอสปี Index เซี่ยงไฮ้ฮั่งเส็งปรับตัวขึ้นกันทั่วหน้านะครับ ทีนี้ดูปัจจัยบวกปัจจัยลบวันนี้ที่เราให้น้ำหนักกันหน่อยครับ ฝั่งของปัจจัยบวกนะครับดาวโจนส์แล้วก็หุ้นยุโรปที่ปิดพุ่งนะครับ ส่งออกไทยปี 67 ที่ผ่านมาสรุปโตไป 5.4% ก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ แล้วก็ไทยบรรลุข้อตกลง เอฟตา นะครับที่น่าจะหนุนเรื่องของการค้าการลงทุนกับยุโรปให้คึกคัก ปัจจัยลบนะครับ ตัวเลขส่งออก พอมาดูปีนี้ปี 68 นะครับมีโอกาสย่อลงมาน่าจะโตได้ 2.5% อันนี้จากค่ายของศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินนะครับแล้วก็ทาง TTB คาดว่าไทยอาจจะถูกเพ่งเล็งจากสหรัฐหลังจากได้เปรียบทางการค้าสูงแล้วก็ตลาดน้ำมันดิบปิดลดลงหลังจากที่ทรัมป์เรียกร้องให้โอเปกปรับลดราคาน้ำมันครับ ย้อนดูตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันบ้างครับปรับย่อลงไป 17.60 จุดนะครับด้วยมูลค่าการซื้อขาย 34,420 ล้านครับดัชนีอยู่ที่ 1,344.17 จุดนะครับภาพรวมแบบนี้ครับถ้าดูรายกลุ่มจะเห็นได้ว่าฝั่งของต่างประเทศขายสุทธิค่อนข้างเยอะนะครับขายสุทธิไป 4,000 กว่าล้านขณะที่ฝั่งของกองทุนเองครับเป็นการซื้อสุทธิเช่นเดียวกับฝั่งของรายย่อยเป็นการซื้อสุทธินะครับส่วน program trading ขายสุทธิไป 4,300 กว่าล้านนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมนะฮะของตลาดหุ้นวันนี้ที่ต้องจับตาไปต่อนะครับกับแรงหนุนจากการที่ทรัมป์เรียกร้องให้ฝั่งของธนาคารกลางปรับลดระดับเบี้ยจะมีผลต่อบ้านเราวันนี้ยังไงเดี๋ยววันนี้ติดตามกันครับ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะก็เปิดเผยข้อมูลหุ้นหลักประกันการชำระหนี้ในบัญชี Margin ในเว็บไซต์ค่ะซึ่งก็ช่วยให้นักลงทุนนั้นมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจการลงทุนมากขึ้นนะคะโดยข้อมูลนี้เนี่ยจะมีประโยชน์อย่างเช่นการแจ้งรายชื่อหุ้นที่นำมาวางเป็นหลักประกันในบัญชี Margin กับโบรกเกอร์ค่ะก็ดูได้ทั้งจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์หรือที่เว็บไซต์ของกลต.ค่ะซึ่งกลต.ก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ผู้ลงทุนมีข้อมูลการนำหุ้นไปวางเป็นหลักประกันเพิ่มเติมจากข้อมูลธุรกรรมสำคัญของบริษัทจดทะเบียนและผู้บริหารที่เกี่ยวข้องต้องรายงานข้อมูลบัญชี Margin ก็ยังช่วยแจ้งจำนวนและเปอร์เซ็นต์ของหุ้นที่วางเป็นหลักประกันด้วยนะคะหากหุ้นถูกนำไปวางเป็นหลักประกันจำนวนมากเมื่อเทียบกับจำนวนหุ้นทั้งหมดซึ่งถ้าหุ้นถูก force sell เนี่ยก็อาจจะส่งผลให้ราคาหุ้นผันผวนมากและก็ยังแจ้งเปอร์เซ็นต์ free float ขณะที่ free float ต่ำถ้าหุ้นถูก force sell ก็อาจจะส่งผลให้ราคาหุ้นผันผวนทั้งหมดก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ประกอบการตัดสินใจลงทุนของผู้ลงทุนค่ะ
ทีนี้ภาพรวมนะครับทิศทางวันนี้จะเป็นยังไงนะครับโดยเฉพาะการที่ทรัมป์กดดันเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับวันนี้ฟังมุมมองจากทางคุณกิตพลไพรไพศาลกิจนะครับรองกรรมการผู้จัดการบล. UOBK เขียนคุยกันนะครับสวัสดีครับพี่กิตพลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องเรียนถามนะคะว่าการกล่าวสุนทรพจน์ในงาน World Economic Forum ล่าสุดเมื่อคืนนี้ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะจะส่งผลกับตลาดหุ้นไทยและทั่วโลกอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามีพูดหลายประเด็นนะครับหลักๆก็คือกดดันเรื่องลดดอกเบี้ยแล้วก็ลดในเรื่องของตัวราคาน้ำมันดิบนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถามว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงที่มันตอบรับกับการเรียกร้องตรงนี้ไหมผมคิดว่าไม่มีนะครับโดยถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยในการดำเนินนโยบายของธนาคารกลางสำคัญของโลกเนี่ยในช่วงจากนี้ถึงประมาณสักกลางปีเนี่ยเราคิดว่าไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับอย่างเช่นธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ถ้าเราไปลองดู
ครับ
ECB หรือยุโรปเองเนี่ย คร่าวๆเท่าที่ตลาดประเมินก็น่าจะมีการลดดอกเบี้ยประมาณเมษาแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับแล้วก็ในฝั่งของอเมริกาเนี่ยด้วยเศรษฐกิจตัวเลขที่ดีหลายๆอย่างเนี่ยการลดดอกเบี้ยของอเมริกาครั้งต่อไปเนี่ยน่าจะไปเกิดขึ้นแถวๆการประชุมน่าจะเดือน 6 หรือไม่ก็เดือน 5 เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าอย่างน้อยที่สุดการประชุม 3 ครั้งแรกของปีนี้ครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือน่าจะเห็นแค่การคงดอกเบี้ยนโยบายนะครับดังนั้นต้องบอกว่าไม่น่าที่จะมีเซอร์ไพรส์จากสิ่งที่เขาเรียกร้องนะครับดังนั้นโฟกัสสำคัญที่นักลงทุนต้องมองเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องของตัวดอกเบี้ยหรือนโยบายละแต่จะเป็นเรื่องที่ว่าผลประกอบการที่ออกมาของตลาดต่างๆหรือประเทศต่างๆเนี่ยออกมาดีแล้วก็เป็นไปตามคาดหรือเปล่านะครับดังนั้นไฮไลท์ของตลาดตอนนี้ไม่ใช่เรื่องลดดอกเบี้ยครับแต่เป็นเรื่องของการที่โฟกัสไปที่ผลประกอบการที่ประกาศครับ
ทีนี้เห็นราคาหุ้น price per book value ต่ำหลายๆตัวแบบนี้ครับแล้วหลายๆตัวราคาก็ย่อลงมาในมุมของทางพี่กิตแนะนำยังไงดีครับกลุ่มตัวไหนที่น่าจะแนะนำสำหรับวันนี้ด้วยครับ
ครับต้องบอกว่าถ้ามาดูแล้วนะครับประมาณ900กว่าหลักทรัพย์เนี่ยในตลาดหุ้นไทยตอนนี้ประมาณมากกว่า500ครับที่
ครับ
price to book ต่ำหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ต้องถือว่าต่ำมากๆดังนั้นตรงนี้น่าสนใจเราดูยังไงอันที่1ครับก็ไม่ใช่ดูแค่ต่ำ price to book ครับแต่ให้ไปดูกระแสเงินสดหรือ cash flow ด้วยนะครับ
ครับ
หลายๆตัวเลยเนี่ยอาจจะมี cash flow ที่ดีหรือให้ปันผลในระดับที่มากกว่า 5% ขึ้นไปเราคิดว่าในกลุ่มพวกนี้น่าสนใจนะครับก็ในฝั่งที่อาจจะฝากเป็นการบ้านให้นักลงทุนไปดูนะครับผมคิดว่าถ้าในภาพของธุรกิจที่แข็งแกร่งมีแพลตฟอร์มที่เป็นคนที่ให้บริการ e-book อย่างเช่น MEB Corporation MEB เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่น่าไปทำการบ้านตัวนี้อาจจะไม่ได้ต่ำ book นะครับแต่ว่าน่าสนใจตัวที่2เนี่ยผมคิดว่าตัว HANA ครับในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับต่ำ book ประมาณสัก 0.7 เท่า Price to book ได้แต่ความน่าสนใจอยู่ที่กระแสเงินสดครับ Free Cash Flow ของตัว HANA เนี่ยน่าจะประมาณแถว 15% เลยนะครับแปลว่าแปลเป็นภาษาง่ายๆคือว่า Market Cap เท่าไหร่นะปีหนึ่งเขาสร้างกระแสเงินสดหลังภาระการลงทุนได้เนี่ยประมาณ 15% ของ Market Cap ซึ่งถือว่าสูงมากเลยนะผมคิดว่าน่าจะติดอันดับ
ครับ
10 อันดับแรกของตลาดหุ้นไทยด้วยซ้ำก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าไปทำการบ้านเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
อ่า
ทีนี้ถ้าถามถึงภาพรวมของตลาดหุ้นไทยแล้วค่ะ เมื่อวานเราลงมาถึง 17 จุดนะคะ วันนี้มีโอกาส rebound ไปถึงไหนไหมคะ
ครับก็ในภาพของตลาดเรามองว่าเป็นการแกว่งตัวนะครับในกรอบประมาณ
ครับ
1335 ถึงประมาณ 1365 นะครับก็สิ่งที่ลุ้นก็คือลุ้นยืนเหนือ 1365 ได้เนี่ยภาพโดยรวมจะเป็นบวกมากขึ้นครับอย่างไรก็ตามถ้าหลุด 1335 นะครับ downside จากการแกว่งตัวนี้จะอยู่ประมาณ 20-30 จุดแต่ว่าภาพรวมก็คือ valuation ของตลาดหรือ Set Index เนี่ยแถวประมาณใกล้ๆ 1,300 ต้องถือว่าแน่นจริงๆนะครับดังนั้นก็เรามองว่าลงตัวนี้ไม่ได้น่ากลัวครับเพียงแต่ว่าเราตอบไม่ได้ว่ามันจะ bottom เมื่อไหร่ดังนั้นใช้วิธีในการแบ่งไม้ซื้อครับหรือว่าแบ่งเงินเนี่ยเป็นสัก
ฮะ
2-3 ก้อนแล้วก็ให้เป็นลักษณะการทยอยครับ
ก็ทยอยแบ่งไม้ซื้อนะครับแต่ช้อนไม่น่าจะหักนะฮะ1,300นะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าเลือกตัวดีๆไม่ได้แพงเกินไปนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
พยายามติดหุ้นที่เราจะหลุดครับหรือว่า valuation ไม่สูงมีปันผลระดับหนึ่งเนี่ยอันนี้คิดว่าช้อนไม่หักครับแม้จะงอบ้างฮะ
ครับ ครับอาจจะงอบ้างวันนี้ขอบพระคุณครับพี่กิตครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณกิจพณ
สวัสดีค่ะ
ไพรไพศาลกิจนะครับรองกรรมการผู้จัดการบล.ยูโอบี เคเหียนครับ
ค่ะตลาดหลักทรัพย์นะคะก็ชวนที่จะเตรียมพร้อมลงทุนกระจายความเสี่ยงแล้วก็หาโอกาสลงทุนไปกับห้องเรียนลงทุนไลฟ์ปี 68 ค่ะในหัวข้อจับทิศเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทย 2025 ลงทุนอย่างไรให้รอดค่ะไปเรียนรู้แนวโน้มเศรษฐกิจไทยและทั่วโลกพร้อมแนะกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมเพื่อสร้างพอร์ตที่แข็งแกร่งรับมือกับทิศทางของตลาดโดยมีวิทยากรก็คือดร.มิ่งขวัญทองพฤกษา Chief Economist ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงาน Fund Management บลจ.บัวหลวงจำกัดและคุณสุภอัตตปนิยากรนักลงทุนผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนหุ้นในตลาดทั่วโลกนะคะ จัดขึ้นวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคมนี้แล้วเวลา 18 น.ถึง 20 น.ค่ะสามารถรับชมสดผ่านออนไลน์ทาง Facebook YouTube TikTok แล้วก็ X คือเข้าไปที่บัญชี Set Thailand ค่ะพิเศษสำหรับผู้ร่วมกิจกรรมในไลฟ์ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ e-voucher มูลค่า 300 บาทจำนวน 5 รางวัลด้วยนะคะลงทะเบียนร่วมฟังฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะและสามารถติดตามหัวข้ออื่นๆของห้องเรียนนักลงทุนไลฟ์ในปี 68 ได้ที่ www.setinvestnow.com หรือว่าจะสอบถามก็โทรไปที่ Set Contact Center 020099999 ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาคุยกันเรื่องของดีลเลอร์รถยนต์ภาพรวมของธุรกิจนี้ทิศทางเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันครับ คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับติดตามการวิเคราะห์เจาะลึกในธุรกิจดีลเลอร์รถยนต์ไทยครับภายใต้โครงการรายงานการวิเคราะห์อุตสาหกรรมแยกตามรายธุรกิจนะครับซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างตลาดหลักทรัพย์กับหน่วยงานพันธมิตรเพื่อส่งเสริมให้ผู้ลงทุนมีข้อมูลความเข้าใจประกอบการตัดสินใจลงทุนในแต่ละอุตสาหกรรมครั้งนี้เราคุยเจาะลึกเรื่องของธุรกิจดีลเลอร์รถยนต์ไทยนะครับภาพรวมเป็นยังไงวันนี้คุยกับทางเจ้าหน้าที่วิจัยอาวุโสศูนย์วิจัยกสิกรไทยคุณหทัยวัลย์ ตุงคะธีรกุลนะครับสวัสดีครับคุณหทัยวัลย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะประเมินสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มธุรกิจดีลเลอร์รถยนต์ไทยในปี 68 นี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ คือจริงๆเราได้เห็นมาตลอดตั้งแต่ช่วงปี 2567 แล้วนะคะว่า ธุรกิจดีลเลอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ต้องเจอกับความยากลำบากพอสมควรนะคะ จากผลกระทบของปัญหาเศรษฐกิจในปัจจุบัน ซึ่งในปี 2568 นี้เนี่ยก็คาดว่าจะไม่ต่างกันค่ะ โดยแนวโน้มรายได้โดยรวมของธุรกิจดีลเลอร์รถในปีนี้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะลดลงต่อค่ะ อีก 4.9% จากปัญหาหลายด้านที่ดีลเลอร์ต้องเผชิญนะคะโดยปัญหาแรกเนี่ยก็คือยอดขายรถที่ตกต่ำนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยยังมีโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้ปัญหาไม่จบอยู่อะค่ะโดยเฉพาะในส่วนของประเด็นกำลังซื้อแล้วก็หนี้เสียที่ต้องอาศัยเวลาอีกพอสมควรในการแก้ค่ะ ทำให้ในปีนี้ก็มีโอกาสที่ยอดขายรถยนต์ใหม่โดยรวมในประเทศเนี่ย อาจจะปรับลดลงต่อจากปีที่แล้วมาอยู่ที่ประมาณ 530,000 คันนะคะ ลดลงต่อจากปี 2567 เนี่ยที่มองกันว่าน่าจะอยู่ที่ 570,000 คันค่ะ โดยกลุ่มรถที่คาดว่ายอดขายจะหดตัวสูงต่อเนี่ยก็คือจะเป็นพวก รถเพื่อการพาณิชย์นะคะนำโดยรถปิกอัพ เนื่องจากคนซื้อเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มีรายได้ไม่แน่นอนโอกาสที่จะได้รับการอนุมัติสินเชื่อเนี่ยก็จะยากกว่าค่ะ ขณะที่กลุ่มรถยนต์นั่งเนี่ยรถยนต์นั่งที่จะได้รับผลกระทบมากเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของที่ใช้น้ำมันล้วนนะคะที่ไม่มีระบบไฟฟ้ามาปนเนื่องจากเทรนด์ตลาดตอนนี้เนี่ยก็กำลังมุ่งไปสู่รถยนต์กลุ่มที่ใช้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้นนะคะ ซึ่งยอดขายของรถกลุ่มที่ลดลงไปเนี่ยก็จะกระทบกับรายได้ของดีลเลอร์รถที่เขาไปเน้นทำตลาดรถยนต์กลุ่มดังกล่าวอะค่ะ ทีนี้เนี่ยปัญหาต่อมาที่ดีลเลอร์ต้องเจออย่างไม่อาจเลี่ยงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแข่งขันที่สูงขึ้นมากของตลาดรถยนต์นะคะซึ่งอย่างที่เราทราบกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะที่ค่ายรถต่างแข่งกันประกาศลดราคานะคะตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ดีลเลอร์เนี่ยเขาได้รับผลกระทบในเรื่องของกำไรที่ลดลงโดยตรงอะค่ะเพราะว่านอกจากเขาจะต้องเจอกับปัญหาการแข่งขันในการลดราคารถแล้วอ่ะก็ยังต้องมาเจอกับการอัดโปรโมชั่นเพื่อกระตุ้นยอดขายอีกในขณะที่ต้นทุนการแบกสต็อกเนี่ยก็ยังมีอยู่โดยเฉพาะดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายไปตลอดนะคะ ซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าต้องกระทบโดยตรงกับแนวโน้มรายได้ในส่วนของการขายของดีลเลอร์ค่ะที่น่าจะหดตัวที่ 5.4% ทีนี้เนี่ยพอรายได้จากการขายรถลดลงเนี่ยสิ่งที่ดีลเลอร์จะทำเพื่อหารายได้เพิ่มมาทดแทนเนี่ยก็มักจะเป็นในส่วนของการเพิ่มรายได้จากการซ่อมบำรุงใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็คาดว่าไม่น่าจะเอื้อต่อการช่วยเพิ่มรายได้เท่าไหร่อะค่ะ
ครับ
เนื่องจากเราคาดว่าจำนวนรถที่จะเข้าใช้บริการซ่อมบำรุงเนี่ยก็อาจจะลดลงด้วยโดยกลุ่มรถที่มีอายุไม่เกิน10ปีเนี่ยซึ่งเป็นลูกค้าหลักอะ ในปีนี้เรามองว่าอาจจะลดจำนวนลงเหลือประมาณ 8.9 ล้านคันนะคะจากที่แต่ก่อนเนี่ยจะอยู่แถว 10 ล้านคันเพราะว่าช่วง 10 ปีให้หลังมาเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีหลายช่วงเลยที่ยอดขายรถยนต์ในประเทศของไทยเนี่ยตกลงค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็น ช่วงปีหลังจากการเร่งซื้อรถยนต์คันแรกนะคะหรือว่าช่วงที่เกิดปัญหาโควิดแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือเรื่องปัญหาหนี้เสียสูงก็เลยทำให้ปริมาณรถสะสมในประเทศที่มีอายุไม่เกิน 10 ปีเนี่ยลดน้อยลงมากซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุให้เรามองว่ารายได้จากการซ่อมบำรุงปีนี้น่าจะลดลง 1.2% ค่ะ ซึ่งการลดลงของทั้ง2รายได้เนี่ยจากการขายและการซ่อมบำรุงก็น่าจะทำให้ปีนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นปีที่ดีนักสำหรับธุรกิจนี้ค่ะอย่างไรก็ดีเนี่ย
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าประเภทของรถยนต์ของแต่ละ dealer ที่ขายด้วยค่ะคือถ้าเป็นรถยนต์ที่ยังอยู่ในเทรนด์ตลาดเนี่ยก็อาจจะยังพอไปได้ค่ะ
ครับคำว่ารถที่อยู่ในเทรนด์ตลาดอยากให้ขยายความนิดนึงครับอย่างพวกกลุ่มพวก EV หรือว่าเทรนด์ตลาด
อ๋อใช่
เป็นตัวไหนยังไงครับครับ
ค่ะก็คือ ค่ะก็คือจะเป็นรถในกลุ่มพวกที่ใช้พลังงานทางเลือกเป็นหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฮบริด
ครับ
ปลั๊กอินไฮบริดหรือ BEV ค่ะตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นในปีนี้เนี่ยน่าจะทำยอดขายได้ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้า dealer ที่เขา ขายในเน้นในกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะได้ประโยชน์ตรงนี้ไปค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องปรับตัวด้วยนะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับนักลงทุนให้ประเมินทิศทางภาพรวมปีนี้อาจจะไม่ดีเดี๋ยวรอดูอีกที ปีต่อๆไปด้วยว่าจะมีปัจจัยอะไรเข้ามาด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณหทัยวัลย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับคุณหทัยวัลย์ ตุงคะธีรกุลเจ้าหน้าที่วิจัยอาวุโสศูนย์วิจัยกสิกรไทยครับ
ค่ะมาดูนาทีประวัติศาสตร์กันบ้างนะคะณขณะนี้เนี่ยทางนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็กำลังอยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นะคะที่ดาวอสสวิตเซอร์แลนด์ค่ะและเมื่อวานนี้นายกอุ๊งอิ๊งก็ได้เป็นสักขีพยานในการลงนามความตกลง FTA ไทย-เอฟตา นะคะระหว่างการร่วมประชุม WEF ซึ่งประเทศที่จะร่วมข้อตกลงครั้งนี้เนี่ยก็ประกอบไปด้วยสวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์ไอซ์แลนด์ลิกเกนสไตน์ค่ะทำให้การค้าระหว่างไทยกับประเทศกลุ่มนี้ในสหภาพยุโรปมีปริมาณมูลค่ามากขึ้นจากกำแพงภาษีที่ปรับเปลี่ยนลดลงอยู่ในข้อตกลงต่างๆค่ะด้านนายพิชัยนฤทธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าตั้งแต่นี้ต่อไปขอยืนยันว่าจะเป็นยุคทองของไทยเหมือนกับที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระบุว่าเป็นยุคทองของอเมริกาอย่างไรก็ตามก็ต้องร่วมแก้ปัญหาที่มีอยู่เรื่องหนี้ต่างๆขณะที่ไทยมีเงินลงทุนเข้ามามากขึ้นและการส่งออกปี 67 ก็ขยายตัว 5.4% ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการส่งออกที่มีมูลค่าทุบสถิติด้วยนะคะและเมื่อวานนี้เนี่ยสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าก็ได้เปิดเผยว่าการส่งออกในเดือนธันวาคม 67 มีมูลค่า 24,765 ล้านดอลลาร์สหรัฐขยายตัว 8.7% เป็นการขยายตัว 6 เดือนติดต่อกันแล้วนะคะส่งผลให้ทั้งปี 67 นั้นการส่งออกไทยมีมูลค่ารวมทั้งสิ้น 300,529 ล้านดอลลาร์สหรัฐสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะคะทั้งปี 67 ส่งออกไทยขยายตัวได้ถึง 5.4% อันนี้เกินเป้าเลยค่ะปัจจัยสนับสนุนมาจากการส่งออกสินค้าทุนวัตถุดิบของไทยในทุกหมวดและยังขยายตัวเกือบทุกตลาดส่งออกเลยทีเดียวค่ะส่วนปี 68 นี้ก็ประเมินว่าน่าจะยังขยายตัวต่อเนื่องนะคะในเดือนมกราคมเป็นเดือนที่ 7 และทั้งปี 68 จะขยายตัวได้ถึง 2-3% อย่างไรก็ตามค่ะก็ยังมีความท้าทายจากความไม่แน่นอนของนโยบายการค้าของสหรัฐซึ่งกระทบกับบรรยากาศการค้าโลกปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่ยืดเยื้อและความผันผวนจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยค่ะ
ครับขณะที่ฝั่งของประธานสมาคมธนาคารไทยคุณพยงศรีวณิชนะครับก็ยอมรับกับว่านโยบายทรัมป์ 2.0 เนี่ยทำให้การเงินผันผวนไทยเราก็ได้รับผลกระทบนะครับรัฐก็ต้องหาวิธีเจรจาเชิงรุกทำความเข้าใจว่าเขาคิดยังไงกับเราจะพอ ช่วยบรรเทาปัญหาในระยะกลางได้นะครับส่วนการแจกเงินหมื่นในเฟส 2 ผู้สูงอายุจะได้รับโอนจากภาครัฐวันจันทร์ 27 มกราคมนี้จะเป็นพายุหมุนได้หรือเปล่าอันนี้ทางคุณพยงก็บอกว่าต้องรอดูนะฮะ
ค่ะ
ส่วนทาง TTB Analytics ก็ประเมินว่าไทยมีแนวโน้มถูกเพ่งเล็งจากนโยบายการค้าของสหรัฐภายใต้ทรัมป์ 2.0 นะครับสูงเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มอาเซียนรองจากเวียดนามเพราะว่าไทยเสียเปรียบทางการค้าเพราะว่าสหรัฐเสียเปรียบทางการค้ากับไทยในหลายมิติด้วยกันนะครับและสหรัฐยังเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทยด้วยมูลค่าการส่งออกสูงถึง 48,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็น 17% ของมูลค่าส่งออกทั้งหมดนะครับ คิดเป็นกว่า 9.4% ของ GDP ไทยและไทยอาจจะถูกบังคับให้นำเข้าเพิ่มเติมจากสหรัฐและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับจีนก็จะส่งผลทางอ้อมต่อบ้านเราด้วยอาจจะทำให้สินค้าของจีนเนี่ยทะลักในไทยเพิ่มขึ้นก็เป็นได้นะฮะ
ค่ะ และสัปดาห์หน้านะคะก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะที่จีนเราก็จะเห็นภาพของประชาชนชาวจีนหลั่งไหลกลับบ้านกันนะคะส่วนในบ้านเราเองสัปดาห์หน้านะคะก็จะเริ่มจับจ่ายใช้สอยแล้วนะคะเป็นวันจ่ายในวันจันทร์วันอังคารเป็นวันไหว้วันพุธก็วันเที่ยวนะคะร้านค้าห้างต่างๆก็จะใช้ช่วงนี้กระตุ้นกำลังซื้อของประชาชนค่ะทางด้านฮั่วเซ่งเฮงเองก็เปิดสถิติการซื้อทองช่วงตรุษจีนในช่วง10
ครับ
ปีนะคะก็พบว่าภายหลัง 1 เดือนจากช่วงตรุษจีนนั้นยังได้ผลตอบแทนเฉลี่ยบวกถึง 1.25% นะคะโดยการซื้อทองคำล่วงหน้า 1 เดือนและ 1 สัปดาห์มีโอกาสจะได้ผลตอบแทนบวกกว่า 6 ครั้งจาก 10 ครั้งค่ะตลาดทองคำนั้นคึกคักในช่วงตรุษจีนนะคะเพราะว่าทองนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งและโชคลาภในวัฒนธรรมจีนรวมถึงประเพณีการมอบทองคำด้วยอย่างไรก็ตามปีนี้เนี่ยทองแพงนะคะปรับรูปแบบการขึ้นรูปทองคำพิเศษตรุษจีนปีงูทองสัญลักษณ์แห่งความมงคลและความมั่งคั่งค่ะซึ่งทาง YLG ก็บอกว่าราคาทองคำช่วงนี้แกว่งตัว sideway up นักลงทุนยังคงจับตาท่าทีของโดนัลด์ทรัมป์อยู่และคาดว่าการลงทุนจะผันผวนมากขึ้นปัจจัยเหล่านี้ก็ทำให้ทองยังเป็นทางเลือกในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะซึ่งทาง YLG ก็ยังคงเป้าหมายทองคำในปีนี้ที่ 2,850 ถึง 3,000 เหรียญต่อออนซ์เลยทีเดียวค่ะส่วนถ้าเป็นทองไทย 96.5% ในประเทศนะคะก็อยู่ที่ 46,000 ถึง 48,500 บาทต่อบาททองคำแล้วก็มีโอกาสขึ้นไปแตะที่ 50,000 บาทต่อบาททองคำได้นะคะ
ครับ
และถึงแม้ว่าในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนจะมีข่าวบอกว่าไทยไม่ปลอดภัยจนนักท่องเที่ยวจำนวนมากยกเลิกการมาไทยนะคะแต่ว่าทางนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็บอกว่าเทศกาลตรุษจีนนั้นมีนักท่องเที่ยวเข้ามาไทยจำนวนมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะชาวจีนนะคะช่วงตรุษจีน 26 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์ 7 วันมีเที่ยวบินทั้งในและระหว่างประเทศรวมถึง 19,305 เที่ยวบินนะคะ เฉลี่ยต่อวันเนี่ย 2,758 เที่ยวบินเลยทีเดียว ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาถึง 14% ค่ะ และถ้ามาดูเที่ยวบินระหว่างไทยจีนนะคะ รวม 2,718 เที่ยวบิน เพิ่มถึง 48% นะคะ
ครับ
โดยตั้งแต่ต้นปีนี้เนี่ยเที่ยวบินจีนเข้าไทยเฉลี่ยวันละ 269 เที่ยวบินค่ะ
ครับ แล้วก็หมดเวลาของนาทีลงทุนนะครับ เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เข้าใจว่าตรุษจีนน่าจะคึกคักเลยทีเดียวปีนี้นะครับหมดเวลาแล้วครับเราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปพร้อมกันพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ